เจ็บมากฝากถึงพ่อแท้ๆ เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตตั้งแต่แรกแล้ว คำพูดทีฆายุฝากถึงพ่อแท้ๆ หลังแม่ไม่เฉลย เปิดคำพูดน้องทีฆายุฝากข้อความถึงพ่อ อ่านแล้วถึงกับจุกความคิดโตเกินอายุจริงๆ เมื่อ แปด ปีที่แล้วมีข่าวที่เรียกได้ว่าช็อกวงการบันเทิงมากๆ กับกรณีแอนนี่บรู๊คที่ออกมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่าได้ตั้งท้องกับฟิล์มรัฐภูมิ แต่แล้วความจริงก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วน้องทีฆายุไม่ใช่บุตรของหนุ่มฟิล์ม ทั้งนี้ชาวโซเชียลต่างออกมาติดแฮชแท็กเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับหนุ่มฟิล์มอีกด้วย ล่าสุดแอนนี่บรู๊คได้ออกมาเปิดใจถึงกรณีดังกล่าวว่า ตนไม่ได้สนใจกับข่าวที่เกิดขึ้น เจอก็เลื่อนผ่านไม่ได้ให้ความสนใจ ก็มีคุยเรื่องพ่อกับน้องทีฆายุบ้าง เพราะน้องก็โตแล้ว ได้บอกกับน้องว่าเขาไม่ได้อยู่ในชีวิตของเรา น้องแคร์ไหม น้องทีฆายุก็บอกว่า ใช่ครับ เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตของเราตั้งแต่แรกแล้ว ผมไม่แคร์ครับ พอน้องบอกแบบนั้นก็คือจบ เราเลี้ยงน้องเขามาให้ความรักอย่างเต็มที่ ในเมื่อครอบครัวของเรามีแค่นี้ทำไมต้องแคร์ เมื่อบุตรตอบแบบนั้นเราเป็นแม่ก็ไม่อยากพูดถึงอีก อีกทั้งแอนนี่ตอบแบบนี้ถ้าวันหนึ่งน้องทีฆายุเปิดเน็ตเห็นข่าวเก่าพ่อคือใคร สาวแอนนี่พูดถึงประเด็นนี้ว่า บุตรชายตอนนี้อยู่กับพ่อแม่บุญธรรม และไม่เคยเอ่ยปากถามถึงพ่อเลยว่าเป็นใคร เมื่อถามว่าถ้าเกิดในอนาคตบุตรชายเจอข่าวเก่าจะตอบยังไง เธอบอกว่าบุตรเธอไม่เคยถามเลย เพราะตอนนี้ครอบครัวอบอุ่นแล้ว มีพ่อแม่ แม้จะบอกว่านี่เป็นคุณลุงนะ น้องก็บอกว่าไม่เขามีป๊าป๊าแล้วแต่หากย้อนกลับไปตอนอายุประมาณ แปด ขวบนั้น จู่ๆก็ได้พูดกับคุณแม่ว่า อยากจะเจอคุณพ่อ โดยพูดตลอด แม่ผมคิดถึงป๊าป๊า อยากไปหาป๊าป๊า เพราะว่าตั้งแต่เกิดมานั้น น้องทีฆายุไม่เคยเจอหน้าคุณพ่อเลยสักครั้ง ซึ่งทางแอนนี่บรู๊คก็ถึงกับจุกอกในใจ แล้วก็ได้แต่เพียงปลอบบุตรชายไปว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะพาไปหา โดยแม่แอนนี่บรู๊คเผยว่าก็พูดไปตามความจริง ว่าเขาไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะ เนี่ยแม่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่เลยโอเคป่ะ